ขอสวัสดีครับ ผมนิพนธ์ภาคอารีครับ เจ้าที่ประจำศูนย์ เศรษฐกิจพอเพียงบ้านย่านยาว ครับ ศูนย์แห่งนี้ก็ ตั้งอยู่ที่เลขที่ ยี่สิบเอ็ด หมู่สอง ตำบลเชี่ยวเหลียง อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง โดยมีนางจิรนันท์ภาคอารีเป็นประธานศูนย์ ครับ ศูนย์แห่งนี้ก็เริ่มก่อตั้งมาเมื่อประมาณปี หกสิบสอง ครับดำเนินการมาก็ ประมาณ ห้าปีเต็มครับ เนื้อที่ดำเนินงาน มีประมาณ เก้าไร่เศษ ครับ เริ่มก่อตั้งศูนย์ครั้งแรกก็เนื่องจากว่าได้มีเกษตรอำเภอกะเปอร์ ได้เข้ามาเยี่ยมเยียน ครับ แล้วก็ได้ จดทะเบียนก่อตั้งเป็นศูนย์ เครือข่ายสปก.ของอำเภอกะเปอร์ นะครับการดำเนินงานภายในศูนย์ ครับได้กิจกรรมด้าน การปลูกพืช พืชผักสวนครัว กับด้าน การเลี้ยงสัตว์ ไก่เป็ด โค ครับ ด้านการประมงก็มี ปลาดุกปลานิล ครับ ก็ได้ ต่อยอดนะครับ ในการแปรรูปอาหาร สัตว์น้ำมาทำเป็นปลาดุกล้า ครับ ไข่เป็ดก็ มาทำไข่เค็ม นะครับ แล้วก็ตามสภาพฤดูกาลก็มีกล้วยหอมทุเรียน แปรรูปเป็นทุเรียนกวนกล้วยกวน นะครับเป็นกล้วยฉาบ ครับ กลุ่มแม่บ้านก็ได้ ตั้งโดย เกษตร อำเภอกะเปอร์ครับเป็นกลุ่มแม่บ้านของเกษตรอำเภอกะเปอร์ ก็ก่อตั้งก็ ปลายปีหกสิบสองเหมือนกันครับ ครับการขยายผล ด้าน การทำปุ๋ยหมัก นะครับจุลินทรีย์ ครับก็ได้มีวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดระนอง ครับได้เข้ามาส่งเสริมอบรมแนะนำให้ความรู้ ทางศูนย์แล้วก็สมาชิกกลุ่มในศูนย์กลุ่มเกษตรกรในพื้นที่ นะครับโดยได้แนะนำการทำปุ๋ยโบกาชินะครับในการใส่ พืชนะครับปลูกพืชผักสวนครัว นะครับแล้วก็พืชเศรษฐกิจ นะครับควบคู่กับ ปุ๋ยทั่วไปส่วนยาไล่ศัตรูพืชนะครับก็ได้มีการแนะนำ สูโตจู เพื่อมาใช้ไล่แมลง นะครับที่มากัดกินพืช นะครับ การ ลดต้นทุน อาหาร สัตว์ นะครับก็ได้แนะนำนำแหนแดง มาเพาะเลี้ยง เพื่อนำไปผสมกับอาหาร นะครับ เป็นการลดต้นทุนในการเลี้ยงเลี้ยงสัตว์นะครับ ไปทำอาหารสัตว์นะครับ อี เอ็ม อี เอ็ม นำไปใช้ ในการ ปรับสภาพน้ำ ในบ่อสัตว์น้ำ นะครับ แล้วก็ พืช นำไปลดกับ ต้นไม้ นะครับเพื่อปรับสภาพดิน เพื่อให้ดินดีขึ้น นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในด้านของ อี เอ็ม ก็ นำไปราดในห้องน้ำนะครับเพื่อ ปรับลดกลิ่น ในห้องน้ำแล้วก็ นำไป ถูพื้นอะไรได้ นะครับ อันนี้เราก็ประหยัดน้ำยา ขัดห้องน้ำนะครับ ครับ อาหารในในส่วนของ อี เอ็ม นะครับก็ในการแปรรูปอาหารนะครับก็นำไป ล้าง ล้าง ปลาดุกล้า เพื่อให้ลดความคาวกลิ่นคาวได้ นะครับช่วยได้เยอะในส่วนนี้ทางศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงบ้านย่านยาวแล้วก็กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เกษตรกรนะครับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ชุมชนในพื้นที่ ก็ต้องขอขอบคุณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีจังหวัดระนองครับที่ได้เข้ามาให้ความรู้ องค์ความรู้ กับ ทางกลุ่ม นะครับทำให้ทางกลุ่ม มีได้นำความรู้นี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะครับทำให้มี วิถีชีวิตที่ดีขึ้นการเป็นอยู่ดีขึ้น ครับ ตลอดระยะเวลาสามปีก็ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ